สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่หมอออมมี่กับเพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่าคนคนนี้ที่คุณคิดถึงหน้าเขาอยู่นะคะ เป็นคนรักคุณนั่นแหละ รักเก่าหรือรักใหม่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาจะเลือกคุณเนี่ยแล้วมันคือเหตุผลอะไร นะคะ คือเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ นึกถึงหน้าเขาให้ดีๆ ก่อนอื่นต้องเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วย เชื่อมั่นในการ์ดและในไพ่ออราเคิลสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้เราจะมาใน 3 ตัวเลือก 3 กองนั่นเอง การ์ดใบที่ 1 ค่ะใบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาคิดจะเลือกคุณเนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวไม่โฟกัสนะคะ โปไหม <laughs> ถ้าเขาคิดจะเลือกคุณมันคือเรื่องอะไรคะ คิดถึงหน้าเขาให้ดีๆอ่ะชาวกองที่2ค่ะ ถ้าเกิดเขาคิดจะเลือกคุณแล้วมันเลือกเพราะอะไรคะ เลือกเพราะเรื่องอะไร เรื่องทำไม ชาวกองที่3ค่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยสำหรับใครที่เลือกการ์ดใบที่1ใบนี้ไว้ค่ะ เขาคิดจะเลือกคุณเพราะอะไร ขอให้สื่อผ่านใจเขา ไปโดยไพ่ออราเคิลสำรับนี้เลย เลือกฉันเพราะอะไรนะเธอ เธอเลือกฉันเพราะอะไรนะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณน่ะเคยมีปัญหาทะเลาะกัน ปัญหาเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะหรือธุรกิจหน้าที่การงานการลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเขาคิดจะเลือกคุณเหรอในตอนนี้มันเป็นคนรักเก่านะ แม่หมอคิดว่า เขาน่าจะพักไปก่อนนะคะเขายังไม่เลือกคุณในตอนนี้ได้นะคะ ถึงเขาอยากจะกลับแค่ไหนยังคิดถึงคุณอยู่อาจจะแอบลืมไม่ลงอะไรแบบนี้แต่เขารู้สึกว่าคุณในช่วงนี้ค่ะ อารมณ์แปรปรวนมาก คือหงุดหงิดง่ายโมโหง่าย หรือจะต้องมีปัญหาที่จะต้องทะเลาะกันอีก ที่จะต้องมาบวกกันอีกอะไรแบบนี้ซึ่งในตอนนี้เขาขอว่า มูฟไปก่อนดีกว่า ให้คุณใจเย็นลงกว่านี้หน่อย เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์กันนะ อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ ซึ่งในตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ถึงขั้นจะมาเลือกคุณได้นะจ๊ะ ชาวกองที่2ค่ะ โดยการ์ดใบนี้ค่ะ คนคนนี้ถ้าเกิดต้องเลือกเขาเลือกคุณเพราะอะไรคะ โอ้โห ในตอนนี้หรอ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเลิกลาหย่าร้างกันแล้วนะคะ เพราะอีกฝ่ายไปมีคนอื่นตรงตัวมากขั้นกลางของคุณกับเขาอยู่นะคะ ในตอนนี้อาจจะยังกลับมาไม่ได้ หรือเลือกคุณกลับมาไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะต้องให้เรื่องของคุณเนี่ย เป็นไปตามกฎแห่งกรรมธรรมชาติที่อาจจะยังถึงขั้นเลือกคุณได้ในใจตอนนี้ได้ไหมยังค่ะ มีแต่จะต้อง เลิกจบหย่าร้างกันไปอีก แล้วมันจะทำให้หนักขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะบุคคลที่3นั่นเองนะคะ เพราะรักสามเศร้าทำให้คุณต้องเลิกและหย่าร้างกันไป อันนี้ก็ยังไม่เลือกหรือยังไม่เลือกคุณนั่นเองนะคะประมาณนี้ค่ะ ชาวกองสุดท้ายค่ะ3ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาต้องเลือก เขาเลือกเพราะอะไร ถามว่าเขาต้องเลือก เขาก็แอบเลือกคุณอยู่ในใจ คุณก็เป็นตัวเลือก number one ของเขาเลยนะ เขาแอบดูแอบส่องในทุกๆเรื่องในทุกๆการกระทำของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนมีความรู้สึกแอบระแวงด้วยแหละหนึ่งเลยคุณจะมีใครไหม คุณมีเขาคนเดียวหรือเปล่า สองเลยแล้วเราอะรักครั้งนี้เราจะไปได้ไหม มันจะจบแบบไม่ดีหรือเปล่าในทำนองเนี้ย ซึ่งเขาระแวงมากๆกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ มันเกิดการหวาดระแวงไอ้เลือกนะเลือกแหละ แต่มันเหมือนกับหนึ่งนะอาจจะมีคนยุก็ได้ค่ะ เพื่อนฝูง ครอบครัวเขาไม่ชอบคุณอะไรทำนองนี้ หรือเขาไม่มั่นใจในการกระทำของคุณในใจของคุณน่ะว่าจะรักเขาคนเดียวได้ไหมประมาณนี้ค่ะ โอเค ตามนี้จบกันไปนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนไปก็ให้ลูกดวงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแม่ลูกผูกดวงให้ด้วยค่ะอยากดูส่วนตัวก็ inbox เพจมาได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ